You can see the writing on the pavement. Young kids, they're growing up in basements. Online, a whole new generation.
สวัสดีครับตัว FC อีกา Channel ทุกท่านครับวันนี้ผมอ้นอีกามารายงานตัวนะครับ คลิปนี้นำเสนอประเด็นของ The Championship นะครับ เพราะว่าตอนนี้การเลื่อนชั้นสู่พรีเมียร์ลีกอังกฤษ เหลือ 3 ม้าเต็งนะครับที่มีโอกาสในการแย่ง 2 โควต้าสำคัญ ในการเลื่อนชั้นโดยอัตโนมัตินะครับ นั่นคือ Ipswich Town หรือว่า The Tractor Boy หรือม้าขาว ทีมที่ 2 คือ Leeds United หรือว่ายูงทอง และทีมที่ 3 นะครับคือเต็งหนึ่งอย่าง Leicester City หรือว่าจิ้งจอกสีน้ำเงิน 3 ทีมนี้ลุ้นกัน 2 โควต้า ตอนนี้ Ipswich Town เป็นเบอร์ 1 นะครับ 2 คือ Leeds 3 คือ Leicester แต่ Leicester นั้นแข่งน้อยกว่า ถ้าชนะในเกมตกค้างได้ พวกเขาจะขยับขึ้นไปนำทันทีนะครับ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้น ยังไม่สามารถคิดได้ว่าเกมตกค้างการันตีว่า 3 คะแนนแน่ๆนะครับ เดี๋ยวเราจะคุยกันในประเด็นของ The Championship ต้องบอกเลยว่านี่คืออีกหนึ่งซีซั่นที่ลุ้นกันระทึกหัวใจ และผมก็เชื่อว่าแฟนๆใน FC อีกา Channel เนี่ยต่างเอาใจช่วย Leicester City ทีมที่มีกลุ่มคนไทยบริหารใช่หรือเปล่าครับ ฟังกันจบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ส่งคอมเมนต์ใครไม่เคยกด sub กดกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนกด See First เพื่อเห็นก่อนนะครับ ชื่นชอบในแนวทางนี้ แนวทางการวิเคราะห์วิจารณ์ตรงไปตรงมาแบบนี้ช่วยกัน support ช่องทางอีกา Channel นะครับ เพราะว่าที่นี่อีกา Channel เป็นช่องทางของแฟนบอลทุกสโมสรครับประเด็นแรกครับไปดูกันในเรื่องของจิ้งจอกสีน้ำเงินเลสเตอร์ซิตี้กันก่อนนะครับ ต้องบอกว่าในปี 2024 เป็นปีที่แบบแฟนบอลเลสเตอร์เครียดกันมาก มันมีปัญหารุมเร้าทั้งในและก็นอกสนาม อย่างในสนามเนี่ยเป็นปี 2024 ที่ไม่ค่อยมีอะไรดีเลย ผลงานในสนาม โอ้มีช่วงเวลาที่ย่ำแย่ และช่วงเวลาที่ย่ำแย่ทำให้พวกเขาต้องตกหล่นจากที่เคยยึดหัวหาด โดนลีดแซง โดนอิปสวิชทาวน์แซง เท่านั้นไม่พอเรื่องราวนอกสนามก็มาทำให้กังวลใจ หลังจากถูกตั้งข้อหาทำผิดกฎเรื่องของการเงิน สุ่มเสี่ยงมากเลยครับ ตอนนี้ที่จะโดนตัดแต้ม รวมถึงในเรื่องของในมุ้งจิ้งจอกสีน้ำเงินวิลลี่เคิร์กผู้จัดการทีมฟุตบอลหญิงของเลสเตอร์ ถูกขับออกจากตำแหน่ง หลังจากถูกจับได้ว่าแอบมีความสัมพันธ์ในเชิงชู้สาว กับนักเตะในทีมซึ่งเป็นเรื่องที่ต้องห้าม ปี 2024 มันเลยกลายเป็นปีที่แบบ โอ้โห อยากจะลืมเหลือเกินสำหรับใครก็ตามที่เป็นแฟน The Fox นะครับ แต่ในเกมล่าสุด เลสเตอร์ซิตี้สะกดคำว่าชนะได้แล้วนะครับ เลสเตอร์บดเอาชนะนอริชซิตี้ได้3-1 คุณเห็นปฏิกิริยาของเจมี่วาร์ดี้ไหม ที่เขาทำแบบเนี้ย คือมันสะใจไง ประมาณว่าปลดเปลื้องความกดดันที่ผ่านมา เพราะว่าที่ผ่านมานั้นจาก 7 เกมหลังสุดเลสเตอร์แพ้ไปถึง 4 เกมนะครับชนะน้อยมากครับ ชนะเพียงแค่ 2 เกมเท่านั้น แตกต่างกันกับคู่แข่งอย่างอิปสวิชทาวน์แล้วก็ลีดส์ยูไนเต็ดที่ โกยแต้ม run form เข้าฝักเข้าฟอร์มตลอดเวลาแต่เลสเตอร์ซิตี้คือ 3 วันดี 4 วันป่วยไม่มีความแน่นอนใดๆทั้งสิ้น จำกันได้ไหมครับเลสเตอร์ซิตี้เนี่ย พอจบปฏิทินปี 2023 โอ้โห top form มาก เล่น เกมเดอะแชมเปี้ยนชิพ 25 เกม หลังจากจบ ปี 2023 นะ เล่น 25 เกมชนะไปถึง 20 เกมครับ เสมอ 2 แพ้ 3 ฟอร์มหรู ฟอร์มโคตรดี น่าจะไร้ความกังวลใดๆทั้งสิ้น ในการที่จะเลื่อนชั้น คือน่าจะจองการันตีละ1ใน 2 โควต้าลุ้นเลื่อนชั้นโดยอัตโนมัติมีเลสเตอร์แน่ๆณเวลานั้นใครต่อใครก็คิด แม้กระทั่งเข้าสู่ในช่วงปี 2024 ช่วงแรกๆเลย ทุกสิ่งทุกอย่างอยู่ในการควบคุมของเลสเตอร์นะครับ มีช่วงที่แบบชนะ 4 เกมติดต่อกันตั้งแต่ในช่วงปลายเดือนมกราคมจนถึงกลางเดือนกุมภาพันธ์ แล้วตรงนั้นในช่วงกลางเดือนกุมภาพันธ์เลสเตอร์หนีอิปสวิชทาวน์แล้วก็ลีดส์ยูไนเต็ดผู้ตามไปไกลมากครับเกิน 10 แต้มประมาณ 12 แต้มมาหลังจากที่ผ่านไปแล้ว 32 เกม คุณลองคิดดูนะครับ 32 เกมที่ผ่านไปและคุณหนีคู่ต่อสู้ 12 แต้มคือยากมากนะครับที่เลสเตอร์ซิตี้จะหลุดจากวงโคจรหลังจากที่เหลืออีกเพียง 14 เกมแต่นั่นแหละครับ ฟุตบอลลูกกลมๆไม่มีความแน่นอนครับ ทุกสิ่งอย่างมันเกิดขึ้นได้ ถ้าหากว่าคุณไม่ละเอียด ประมาท พลาดกันเอง และเลสเตอร์ก็มีช่วงที่แย่ แพ้ 3 เกมติดต่อกันเกิดขึ้น 2 จาก 3 เตะใน King Power Stadium ของตัวเอง แล้วก็ดันมาแพ้คู่ต่อสู้โดยตรงอย่าง Leeds United ที่เอลแลนด์โรดครับ นั่นแหละครับคือช่วงเวลาที่หลายๆคนเริ่มตื่นละ เริ่มผวาละเฮ้ยมันไม่แน่นี่หว่าเพราะว่าในช่วงเวลาที่เลสเตอร์แพ้เนี่ย อิปสวิชทาวน์กับลีดส์ run form ครับชนะติดกันอย่างต่อเนื่อง ทั้งม้าขาวทั้งยูงทองต่างฝ่ายเก็บแต้มแบบเต็มเม็ดเต็มหน่วย มันก็เลยทำให้ตอนนี้เลสเตอร์ซิตี้ลำบากนะครับและเหนื่อยมาก สำหรับในการที่จะเลื่อนชั้นแบบอัตโนมัติใน 2 โควต้าแรก คือตัวเองเนี่ยโอเคมันยังมีเกมตกค้าง และถ้าหากว่าชนะได้ ขยับแต้มขึ้นไปนำ ทั้งอิปสวิชทาวน์และก็ลีดส์ ถ้าหาก เป็นจำนวนนัดที่เตะเท่ากัน ซึ่งในตอนนี้นะครับสิ่งที่เลสเตอร์ต้องทำให้ได้นะครับคืออย่าพลาดอย่าแพ้อย่าสะดุด เอนโซ มาเรสกาจะต้องทำอย่างไรก็ได้นะครับที่จะ ทำให้เลสเตอร์โกย3แต้มในทุกเกม นับจากนี้เป็นต้นไปจนถึงนัดสุดท้าย แล้วรอให้อิปสวิชกับลีดส์พลาด ซึ่งสัปดาห์นี้ก็มีโอกาสที่จะเป็นเช่นนั้นนะครับโดยที่เลสเตอร์เนี่ยจะเปิดบ้านรับมือเบอร์มิงแฮม ทีมท้ายตาราง ถ้าไม่ประมาทไม่เลิกกันเองเลสเตอร์น่าจะเบียดเอาชนะได้ ในขณะที่ทั้งลีดส์ทั้งอิปสวิช ออกไปเยือนทั้งคู่นะครับ แล้วออกไปเยือน2ทีมที่ยังมีลุ้นติดเพลย์ออฟนะฮะอย่างอิปสวิชเนี่ยต้องไปเยือนนอริชซิตี้นะครับ ส่วนลีดส์ไปเยือนช้างกระทืบโรงโคเวนทรี ดังนั้นทุกๆเกมหลังจากนี้เลสเตอร์ห้ามพลาด ซึ่งถ้าทำได้ เติมความมั่นใจตัวเองได้เพิ่มความเชื่อมั่นภายในทีมได้เอนโซ มาเรสกาเล่นบอลที่เร็วกว่านี้ได้และรวมไปถึงเล่นฟุตบอลกันอย่างละเอียดรอบคอบ ผมเชื่อว่าเลสเตอร์จะกลับมา run form ได้นะครับ ขอแค่2อย่างนี้ครับ เรียกความเชื่อมั่นของตัวเองกลับมา และอีกอย่างหนึ่งคือ สิ่งที่เคยผ่านมา ในความไม่ละเอียด เล่นพลาดกันเองอะไรต่างๆนานาต้องกลบจุดนี้ให้ได้ ถ้าทำได้2สิ่งนี้ เลสเตอร์มีดีพอ ในการที่จะ run form และชนะทุกเกมหลังจากนี้นะครับ ยังไงเอาใจช่วยทางเลสเตอร์ด้วย ส่วนทางฝั่งของ Ipswich Town โอ้แม่เจ้าไม่ธรรมดานะครับทีมของคิเรนแมคเคนนา เกมล่าสุดเกือบหลับแต่กลับมาได้นะครับโอ้โหยิงประตูท้ายเกมอีกแล้ว นั่นทำให้ Ipswich Town นะครับนำเป็นจ่าฝูงสำหรับ Real Time ในขณะนี้ แล้วเป็นทีมเบอร์หนึ่งนะครับ ใน 4 ลีกของอังกฤษ ทั้ง PremierLeague Championship ลีก 1 ลีก 2 ที่เป็นทีมที่ยิงประตูในช่วงท้ายเกมได้มากที่สุดท้ายเกมนับเฉพาะตั้งแต่นาที 76 ไปจนถึง 90 บวกรวมถึงทดเจ็บ อิปสวิชทาวน์หรือว่าม้าขาวคือเบอร์หนึ่งครับที่ยิงประตูในช่วงณเวลานั้นได้มากที่สุดนับจาก 4 ลีกของอังกฤษครับ พวกเขาทำประตูได้ไปแล้วนะครับ25 ประตูเกิดขึ้นบ่อยมาก อันนี้ต้องชื่นชมทางแมคเคนนาเลยนะครับที่ สั่งให้ลูกทีมกำชับลำชาให้ลูกทีม ฮึดสู้จนกระทั่งหยดสุดท้ายยิงไปในช่วงณเวลานั้น 25 ประตู เหนือกว่าลิเวอร์พูลนะครับ ถ้าเก็บสถิติมารวมกัน อิปสวิชทาวน์25ลิเวอร์พูลของเจอร์เก้นคล็อป24 และเซาท์แฮมป์ตัน21 20 ประตูมี 4 ทีมครับนั่นคือเลสเตอร์ดาร์บี้นอร์ทแฮมป์ตันแล้วก็ออกซฟอร์ดครับ แล้วอิปสวิชทาวน์ในเวลานี้เป็นทีมที่ยิงประตูแบบกระจุยกระจายถล่มทลาย พวกเขายิงประตูได้มากสุดของลีกครับ 84 ประตูมากกว่าลีดส์แล้วก็เลสเตอร์ แต่เสียเยอะกว่าทั้งลีดส์แล้วก็เลสเตอร์ เป็นทีมที่ยิงประตูในบ้านมากที่สุดในลีกในขณะนี้ เป็นทีมที่ยิงเข้ากรอบได้มากที่สุดเป็นอันดับ 2 ของลีก เป็นทีมที่เก็บคลีนชีทได้มากที่สุดเป็นอันดับที่ 3 ของลีก 10 นัดหลังพวกเขาชนะ 9 แพ้ 1 ฟอร์มโคตรดีครับ และในภาพรวม 40 นัด ชนะ 26 เสมอ 9 แพ้ 5 ตอนนี้นำจ่าฝูงอิปสวิชทาวน์ ในมือของคิวเอนแมคเคนนากำลังลุ้นเลื่อนชั้นเต็มตัว ซึ่งเป็นผลงานระดับ masterpiece ซีซั่นที่แล้วจบอันดับที่ 2 ในลีกวัน ได้สิทธิ์เลื่อนชั้น ซีซั่นนี้จะกระโดดเลื่อนชั้นสู่พรีเมียร์ลีกภายในซีซั่นเดียวเลยเหรอฮะ โอ้ ถ้าทำได้นี่คือแบบเป็นผลงานที่โคตรมหัศจรรย์มากๆ และในชั่วโมงนี้สิ่งหนึ่งที่อิปสวิชทาวน์มีคุณสมบัติที่ดี ไม่ได้เป็นสองรองใครคือเรื่องของความเชื่อมั่นซึ่งกันและกันทีมเวิร์กแน่นมาก แล้วก็เล่นกันอย่างกล้าหาญลุยกันแบบ เต็มที่ครับในทุกๆเกมครับ ก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งผลงานที่ยอดเยี่ยมของแมคเคนนาแล้วก็เป็นอีกหนึ่งทีมที่ลุ้นเลื่อนชั้นเต็มตัวนะครับ ทีนี้ปิดท้ายกันที่ลีดส์ยูไนเต็ด ลีดส์ยูไนเต็ดนะครับของเดนิเอลฟาเค่ก็ฟอร์ม peak นะครับ โดยเฉพาะอย่างยิ่งในช่วงปี 2024 สวนทางกับทางเลสเตอร์ ตั้งแต่ปีใหม่ 2024 เป็นต้นมานะครับลีดส์ชนะ 13 เกม 13 เกมนะครับ เสมอ 2 ไร้พ่าย ทำคะแนนได้ 41 แต้มจากทั้งหมด 45 คะแนน เป็นทีมที่ฟอร์มโคตรดีสำหรับในปี 2024 ในเกมล่าสุด ก็เกือบตายนะครับ เล่นไม่ได้แบบเนียบด้วยนะครับ มีความผิดพลาดนะครับ แต่พวกเขาเอาตัวรอดได้ เพราะว่าอะไรเกมรุกนะครับ สามารถที่จะคาดหวังในทุกพื้นที่ของสนาม อย่างเกมล่าสุดเนี่ยโอ้โห แดนเจมส์ยิงสวยๆ ครึ่งสนาม เห็นไหมครับว่ามันมีมิติในเรื่องของเกมรุกที่มันหลากหลายมากขึ้นสำหรับทางลีดส์ชุดนี้นะครับ ตอนนี้ดานิเอลฟาเค่ กำลังทำลีดส์ได้อย่างเมามัน แล้วเขาก็เชื่อว่าทีมชุดนี้กลมกล่อมลงตัว มีศักยภาพที่มากพอในการที่จะจบ 2 อันดับแรกได้ เพราะว่าทุกสิ่งทุกอย่างที่เป็นฟุตบอลดูดีมากนะครับ ไม่ว่าจะเป็นถ้าในรอบ 18 นัดลีดส์เป็นทีมที่เก็บคลีนชีทได้มากที่สุด พวกเขามีเปอร์เซ็นต์ในการครอบครองบอลได้มากที่สุด เป็นอันดับ 3 ของลีกครับ ติด top 3 ลีดส์เป็นทีมที่ยิงเข้ากรอบได้มากที่สุดของลีกติด top 3 ครับ แล้วก็สร้างโอกาสได้มากที่สุดของลีกติด top 3 ยังไม่แพ้ใครในบ้านตัวเองนะครับเรียกได้ว่าเกมในบ้านแข็งแกร่งมากๆ แล้วก็มีประตูได้เสียบวกลบ บวกมากที่สุด คือทำได้ดีกว่าทั้งเลสเตอร์และก็อิปสวิชทาวน์ตอนนี้ลีดส์ เดินหน้าเต็มกำลัง เดินหน้าเต็มระบบ พวกเขาสู้เพื่อ การกลับมา อยู่ในลีกสูงสุดอีกครั้งหนึ่งนะครับน่าสนใจ นะฮะ ตอนนี้เหลืออีกไม่กี่อึดใจนะครับช่วงโค้ง100 เมตรสุดท้าย น่าสนใจมากครับสำหรับ2โควต้าสุดท้ายที่ต้องแย่งกันระหว่างเลสเตอร์อิปสวิชแล้วก็ลีดส์นะครับ ใครเป็นแฟนเลสเตอร์อิปสวิชลีดส์ แสดงตัวด่วนเลย แล้วเจอกันในคลิปต่อไปนะครับอย่าลืม support ช่องทาง Eka Channel ด้วยครับเพราะว่าที่นี่ Eka Channel เป็นช่องทางของแฟนบอลทุกสโมสรครับ
You can see the writing on the pavement. Young kids, they're growing up in basements. Online, a whole new generation. I'ma make mine, so you better go take it. Always, they need a new replacement.